กะเพราไก่ค่ะทุกคน เข้าครัวอีกแล้วนะคะ ผัดกะเพราไก่ค่ะ บ้านลุงสาร ลุงสารข้าไปเตะบอลอีกแล้ว ผัดกะเพราไก่นะคะ พริกกระเทียมให้หอมก่อนนะคะทุกคน นี่ไก่เราค่ะ กระเทียมแล้วไก่ลงไป ผัดกะเพราไก่นะคะ ไฟแห้งๆนิดนึงพี่น้อง บ้านนี้ไม่กินเผ็ดนะคะทุกคน ลุงสารก็บ่กินเผ็ด ลูกชายเพิ่นก็บ่กินเผ็ด ข้อยก็เลยบ่กินเผ็ดนำเพิ่น ผัดกะเพราไก่ อันนี้ใช้อกไก่นะคะ ผัด กะเพราอกไก่นะคะ แล้วเราก็จะมาใส่ซีอิ๊วดำลงไปหน่อยนึง เติมสีให้สวยงาม ใส่นิดนึงเลยค่ะทุกคน เติมสี เติมสีให้สวยงามค่ะ เราจะทำการปรุงนะคะ ใส่ผงนัวลงไปพี่น้อง ใส่ผงนัวลงไป ใส่น้ำตาลนิดนึง ใส่น้ำมันหอยนิดนึง เติมน้ำตาลนิดนึงค่ะ เพื่อเพิ่มรสชาติ น่ากินบ่พี่น้อง ผัดกะเพราไก่ของเราน่าทานมากเลย เราก็จะมาเติมใบกะเพรา ใบกะเพราซื้อมาหลายมื้อแล้วพี่น้อง บ่ได้แช่น้ำ เข้าตู้ไปเลย อืม ผัดแห้งๆนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำ น่าทานไหมคะ ผัดกะเพราไก่ อกไก่นุ่มๆนะคะพี่น้อง ให้ประโยชน์และอร่อยด้วย เพิ่มโปรตีนในร่างกาย อาหารเช้าเราต้องกินนะคะ ให้ประโยชน์อาหารเช้าค่ะ เติมพลังงานตอนเช้ากันทุกคนด้วยอาหารผัดกะเพราไก่ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชม ขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะ ขอบคุณค่ะ